สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้ก็อยู่ ตรงหน้านะครับผมอยู่ตรงหน้ากันเลยถือโอกาสว่านี่ เอาเบ็ด มาใส่น้ำให้หน้าเฮานี่แหละพี่น้องหน้าเขาเฮาเริ่มแห้งเบิดแล้วเด้พี่น้อง น้ำไม่ไหลก็ได้อยู่เลาะ หน้าหนองนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะใส่ ทั้งเบ็ดปลาเบ็ดกบอะครับสลับกันไปมันสิมีบ่ <laughs> เพราะว่า กบก็บ่เห็นตัวนะครับผมหลังจากอากาศมันร้อน มันแห้งแล้วก็กบก็บ่เห็นโตนนะครับ ปลาก็บ่เห็นบ่อน <laughs> มื้อนี้ก็เลยว่า มันร้อนหลายก็อยู่น้ำไร่น้ำนาซะก่อนพี่น้องว่าจะไปน้ำหนองก็บ่มีหม้องใส่นะครับผม คนก็ลงหนองหลายหาอยู่หากินเนาะเพราะว่า พอมันบ่มีฝนมีน้ำแล้วก็ส่วนใหญ่เพิ่นก็หากินน้ำหนองกัน แต่มื้อนี้เฮาก็เลย มาใส่อยู่น้ำนาเฮาล่ะครับผม ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ยุย ยุย ยุยยุยยุย มาขนหลายมาปีศาจ นี่ครับผม แล้วก็สมุนเมาก็สมุนหมอก พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะครับพี่น้องบ่มีน้ำเลย มีน้ำมันก็สิได้ใส่เบ็ดใส่ขออยู่ นี่มัน <laughs> มีแต่อยู่หน้า ตีนบ้านหน้านี่เฮาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับมันบกลง ก่อนหน้านี้ผมเคยมาใส่เบ็ดกบแต่กี้น้ำมันท่วมเนาะเนี่ย พอมันลดลงเห็นขาวๆล้านเบ็ดกบปุ๊บเลยนะ <laughs> แต่ว่าบ่เห็นเต้น ครับผม สมุนหลอด นี่ครับผมน้ำเริ่มแห้งไปแล้ว แห้งลงมาเบิดแล้วครับ อันนี้มองหาใส่เดือนผมนะครับผม เนี่ยผมหาน้ำสระ <laughs> น้ำสระน้ำหนองสินะเพราะว่า มันแห้งนะครับต้องหาน้ำขอบจังซี่ พอได้ใส่เบ็ด เบ็ดกบนำเบ็ดปลาไปนำสลับกัน จะใส่แบบแขวนนะครับ นี่ผมใส่นำไฮ่นำนาเฮาก็จัดไปเลย มีตัวไหม ปลาค่อน้อยหลายอยู่พี่น้อง ปลาลูกมัน มันดูดตัวนี้พี่น้อง โอ้ย โคลนดูด โคลนดูด ปกติย่างมาสิเต้นดงเลยเด้ กบ จะมีบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง นี่ ตมดูด ตมดูด ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ จึงถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกัน ว่าเขาจะได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ หากินแบบบ้านๆ มานี่เฮาใส่สลับกันไปนำหมู่นี่แหละ <laughs> มองให้มีน้ำ มีท่า โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ตอนค่ำนะครับ เบิ่งกันครับผมว่าจะมีอิหยังกินเบ็ดเฮาบ่พี่น้อง มิดซีรี <laughs> มิดซีรีเลยพี่น้องเอ๋ย กบกะบ่กินปลากะบ่กิน บักหอยมันคือเก่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ กินเบ็ดผม กินเหยื่อผมเสย คือจั่งบ่ได้ใส่จม เก่งแท้ <laughs> พี่น้อง รอบค่ำ ย่านบ่ได้หยัง <laughs> นี่ผมเลาะเบิ่ง บ่คือนะครับผม ยังถ่าเบิ่งรอบเช้านะครับผม เหยื่อเฮายังคือเก่าอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ บรรยากาศตอนเช้าครับผม ฟ้าแจ้งจ่างป่างพุ้นครับ โอ้ย สุดยอดอีหลี ลมวิวๆ นำครับ ยามมื้อเช้านี่ สิเข้าหนาวแล้ว ฝนยังบ่มีอยู่ <laughs> โอ้ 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 ตาย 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 พี่น้อง แล้งคักแล้งแน่เด้อปีนี้ ไปครับผม ไปหาย่างเลาะเบิ่งเบ็ดกันครับ ที่เฮาใส่ไว้ ได้กับข้าวเช้าบ่ล่ะ กบปลาก็บ่กินเบ็ดนะครับ ฮังนกเด้อพี่น้อง ครับผม เอาใบ สานใบข้าวกับหญ้าใส่กัน ฮังนก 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 โอ้ย นี่ครับผม เหยื่อยังคือเก่าเลย มีแนวกินเลยนะ เออว่ะ เออ เอ้า โอ้ย พี่น้อง เบิ่งปลามันไหม <laughs> ปลามันจังหน่อยอยู่นะ หอยกินเบิดละ โอ้ย โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่ บักหอย นี่ หอย เนี่ย ตัวกินปลาเฮาพี่น้อง ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง โอ้ มันบ่มีแนวกินอีหลี เหยื่อยังคือเก่าเลย โอ้ เหยื่อยังเหมือนเดิมเลย หลังนั้นคือมีดึงนะครับพี่น้อง นี่มีดึงนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ นี่ครับผม เอาแล้ว เอฟเอฟ โอ้ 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 เอฟเอฟ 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 ไงพี่น้อง นี่ โอ้ มันดึงลงไป เอ้ย ดึงลงไป ของอยู่ผักบุ้งดีนะ ยังยั่งอยู่พี่น้องนี่ โอ้ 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 ได้การ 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 กบใหญ่เลย โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ ใส่สวย ใส่สวย เก็บก่อนครับ เบิ่งครับผม เอฟเอฟใหญ่เฮา เอ้ย เอฟโคโลอยู่ เอ้า นี่ครับผม ป๊าดพี่น้อง โอ้โห บักใหญ่เลยบาดนี้ นี่ ใส่สูตรแขวนในการเลยพี่น้อง หัวข้างเรียบร้อย นี่ครับผม กบเก่าเด้นี่ กบเก่าเขาเอิ้นกบ บ่แม่นกบปีนี้ครับ แฮงหลายแท้ โอ้ นี่ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ ได้การ ได้การ เอา ได้กับข้าวอยู่แล้วพี่น้อง เออ ส่วนใหญ่มันไปทางเงียบเลยพี่น้อง <laughs> นี่ เบ็ดปลาบ่ตองเลย <laughs> เบ็ดปลาบ่ตองเลยครับ เบ็ดกบยังตองอยู่ เบ็ดปลาไม่ตองเลย เออ ครับผม หลังข้างหน้าก็เงียบครับ เบิดแล้วครับ เบ็ดเฮาพี่น้องเอ้ย ไป สรุปผลงานกันครับเช้านี้ <laughs> พี่น้องนี่ครับผม สรุปเฮาได้กบตัวหนึ่งนะครับผมนี่ ได้กับข้าวพี่น้อง กบใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> กบเก่าในน้ำนา ก็บ่ได้ไปไสไกลนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หากินนำไฮ่นำนานี่แหละ เบิ่งว่ามันสิมีแนวใดบ่ ใส่ทั้งปลาทั้งกบสลับกัน แต่ดีนะยังได้กับข้าวอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหม่องไปใส่แล้วพี่น้อง นำหนองคนหลายหลาย ก็จั่งว่าไปตะเวนก่อน เขาก็ได้จองก่อนนะครับผม <laughs> ไปนำหนองก็ได้ นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆ มันแล้งมากก็หาอยู่หากินลำบากนะครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ